สวัสดีค่ำวันอาทิตย์นะครับ ตอนนี้เวลาประมาณหกโมงครึ่งนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยผมนอนประมาณตีห้าครับ กินเบียร์ประมาณเสร็จประมาณตีห้าแล้วก็ตื่นนอนประมาณบ่ายโมงครับบ่ายโมงบ่ายโมงนิดๆฮะ ก็เลยอาบน้ำตัดต่อคลิปวิดีโอของเมื่อวานแล้วก็ไม่ทำอะไรครับเพลียมากครับ ตอนเย็นนี้ผมเลยออกมากับเตยฮะ เตยฮัลโหลไปไหน
ไปเซ็นทรัล
ไปทำไม
<laughs> ไปหาอะไรกินไปซื้อรองเท้าด้วย
คือเตยบอกคือเตยบอกว่าวันนี้ที่เซ็นทรัลมีงานลดรองเท้าใช่ป่ะ
รองเท้ากีฬา
แล้วเตยไม่มีรองเท้ากีฬาครับ ก็เลยจะไปซื้อ
เพราะว่าเตยไม่อยากใส่ไนกี้
ไปแล้วซื้อแน่นะ
ถ้ามันถูกใจจริงราคามันถูกสมใจก็ซื้อ
โอเคครับ ตอนนี้เรากำลังรอรถเมล์ครับ ก็ไปเอ่อตอนนี้เราอยู่ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับ มากินที่
ฮาจิบองราเมน
ก็คือว่าจะหาอะไรกินก่อนนะครับ แล้วค่อยจะไปหารองเท้าใช่ไหมของผมนี่ก็จะเป็น ต้มยำเนื้อหมูของเตยเป็นอะไรอ่ะ
ชื่อเมนูว่าคาราเมนอะเป็นบะหมี่แห้งผัด
ชื่อเมนูนี้จำได้นะ ชื่อเมนูนี้จำยากนะจำได้เหรอ
สองสามพยางค์เอง
<laughs>
คาราเมน
โอเคครับ เดี๋ยวหลังจากกินข้าวเนี่ยเราก็จะไปหารองเท้ากันนะครับ ครับหลังจากที่เรากินฮาจิบังเสร็จแล้วครับ ก็มาเจอที่งานลดรองเท้านะครับ Super Sale up to หกสิบเปอร์เซ็นต์ คือมีทั้งของ Nike Reebok แล้วก็ยี่ห้ออื่นที่ไม่ค่อยดังครับ
วันนี้สวยไหม
ฮะ
วันนี้สวยปะอันนี้ไม่รู้มันลดจากไปอ่ะ
อ๋อ เออ ก็สวยดีนะ
อืมต้องถามเขาอ่ะ
ได้รองเท้าถูกใจยัง
ก็มีมีมีเริ่มเริ่มเริ่ม <laughs> ใจสั่นตื่นเต้นดูรุ่นนี้ไว้ในเน็ตแล้ว
โอ้ย งบเท่าไหร่เนี่ย
พันห้า
งบพันห้า <laughs> นี่
สวยไหม
ก็สวยนะ เฮ้ยเลยสีพี่ว่าสีส้มสวยกว่า สวยกว่าปะ
เขาบอกว่าทรงมันคนละทรงกัน
อะไร
มันโค้งอะดูดิเวลาใส่แล้วแบบเหมือนคือช่วงเนี้ยมันจะตรงไแล้วใช่ปะ แต่ช่วงเนี้ย มันไม่ได้บานออกอย่างเงี้ยเข้าใจไหมแล้วเวลาเดินแล้วมันแบบ
เมื่อกี้ดีกว่า
เมื่อกี้หรอพื้นมันก็ยังไม่โอเค
โอ้ยทำไมเรื่องมากขนาดนี้
สีชมพูอ่ะ ใหญ่ไปปะไม่หรอก พี่เกดเตยเลือกรองเท้าไม่เป็นว่ามันใหญ่ไปไหมหรือว่ามันเล็กไปไหมอ่ะ เฮ้ยนี่เป็นรองเท้าคู่แรกในชีวิตเตยเลยนะช่วยเตยเลือกก่อนได้ไหม ไปเถอะ
เออขนาดนี้ครับเตยเลือกรองเท้ามาประมาณสองชั่วโมงแล้วครับ มาจากห้างประมาณหนึ่งทุ่มแล้วครับตอนนี้ประมาณเกือบสามทุ่ม ได้นะครับเตย
ตัดสินสองคู่สุดท้าย
คู่ไหน
คู่นี
คู่นี้
้ ของคู่นี้
กับคู่นี้ อันนี้สองพันสองอันนี้พันเจ็ด ในที่สุดนะครับเตยก็ได้รองเท้าสักทีฮะ สามชั่วโมงกับการเลือกครับ
ข้างหน้าเลยค่ะ
เท่าไหร่เตย
พันเจ็ดเท่าไหร่ไม่รู้อ่ะพันเจ็ดกว่า
ดีใจไหม
สวยดีนะ
<laughs> โอเคครับหลังจากนี้เราก็จะเดินทาง
กลับ
กลับมหาลัยสักทีนะครับเป็นวันที่ผมเหนื่อยมากครับผมไม่เคยเจอใครเลือกรองเท้านานขนาดนี้มาก่อนในชีวิตเลยครับ จริงๆนะเตยเป็นการเลือกรองเท้าที่นานมากๆเพลียมากครับผม โอเคครับตอนนี้ผมมาถึงหน้าปากซอยของเตยนะฮะเดี๋ยวผมต้องบ๊ายบายกับเตยแล้วครับ บายกลับไปทำอะไรเนี่ย
ไปลองก่อน <laughs> ใส่สองข้างก่อน
ถ่ายรูปส่งมาให้ด้วยนะ
ได้
อ่า เจอกันบ๊ายบายเจอกันพรุ่งนี้ ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล โอ้สวัสดี ฮัลโหล มันอ้วนอย่างนี้เนี่ย ฮัลโหล ฮัลโหล เออไม่ยอมคุยด้วย ฮัลโหล โอ้ยในที่สุดนะครับผมก็กลับมาถึงห้องเรียบร้อยนะครับ วันนี้ตัวเหนียวมากแล้วก็ เป็นวันที่พาผู้หญิงไปเลือกรองเท้ากีฬาเนี่ย สามชั่วโมงครับคือผมไม่เคยเจอเลย เฮ้ยไม่รู้เขาเลือกอะไรยังไงนะผู้หญิง ส่วนพรุ่งนี้ตอนเช้าผมก็ไม่เรียนครับเรียนปกติ ส่วนตอนบ่ายก็จะไปเล่นฟิตเนสกับเตยครับ ยังไงก็ เจอกันพรุ่งนี้นะครับ ขอให้พรุ่งนี้เป็นวันที่ดี บ๊ายบาย